ครับว่าที่เฮาคุยกันนี่เฮาบ่ได้เตรียมกันเลย
สวัสดีครับ FC ศักรินทุกท่านนะครับมื้อนี้ก็
บ่ได้เตรียมเลย คือว่า กกแต้สตูดิโอ
อ่า
บ่เคยสอบกันบ่เคย
<laughs> มาฟัง
บ่เคยเตรียม
บ่เคยเตรียม
ใส่กันเรียวๆแบบสดๆ
อาจารย์ยังตอกเรา
แต่ที่ว่า
ดิบๆกันเลย
เดียวไมโครโฟนสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ
หนังสั้นหรือหนังยาวอิหยังเขามีเขามีห้องบ่
เดี๋ยวไปพ้อกันครับพี่น้อง
อืม
จะขี่ตามครับ
อะไรคือกระด้ง
ไม่เขาบินมาไง
เอากระเบียนใส่เขานั่นละ
อ๋อเนี่ยก็
แต่
ห้วย
เขาเอิ้นหยังก่อน
กระลงหรือกระเบียนนั่นละ
กระเบียน
บินมานั่นละ
อืม
เนี่ยเมื่อกี้ยังพูดไทยอยู่เลย
เออ ขอขอโทษที่ลืมไปเพราะว่า
กระเบียนว่าซั่น
อืม
พี่เป็นกระหังมา
โอ้เป็นกระหังมา
ผมทำตัวไม่ถือเลยนะแบบนี้
เออ มาตามหานางตานี
นั่งแตะนี่นี่อยู่ไสครับ
อยากชี้ทางว่านางตานีอยู่แถวๆนี้ บอกไป
โย่
บอกไปใส่มาใส่เลย
โอ้กะไม่ถึงเลยว่าแกจะมาไหมไหน
เอาไปใส่ละ
ยางอ้อมโลกซื้อ
ย่างอ้อม
ยางอ้อม
โอ้ยางอ้อมโล
โล ก
ก
เออ
เออ
เอากระยางอ้อมโลกตัวนี้เออพวกเจ้านางนี่ไรคน
อา
เออ
อืม
ขึ้นเครื่องบินขึ้นเครื่องฟ้าก็ยังขึ้นยากอันนี้อ้อมโลกได้เลยบ่
เขาเป็นคนแรกนะครับ ที่เดินอ้อม
นั้นเขาเจ้าพาอันเชียงเวียนไปเออจะไปหอบโลกว่าบ่แม่นครับ ผมยังอ้อมโลกครับอืมผมว่าต้องไปไกลปานนั้นอืมผมยางเวียน
อืม
พวกเจ้าผมก็ไปหอมโลกแล้ว
เวียนซ้ายเวียนขวา
อืม
แมน
อะ
เวียนซ้ายหรือเวียนขวา
ไว้ถ้าผมเวียนกลับไปก็คือว่าคุณแล้วตุรกี
อืม
ทะเบียนใส่สามหลอนี่เผาเลย
เออเว้าเว้าคือไหม
อืม
ถ้าถ้าเวียนขัวไป ตายแล้วมรโกเขาว่าโอ้ยโอเคพอชีวิตอยู่ประเทศไหนดี
ตุรกีโมนาโกสหรัฐนี่ยังอีก
มองโกเลีย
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 นี่ยังอีกครับ
การนิฐาน
กานิ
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 สถาน
สถาน
สถานอัพไปใส่อัพบ่มี
บ่มีบ่ต้องคำนั้นบ่ต้องเอา
โอ้ โอโอโอบ่ต้องเอาก็ได้ประเทศกานิสถาน
อ่ามาเตะมา เวลามันเตะบอลมันรวมกันมันว่าการนิฐานนี่
อืม
นิฐานนิฐานมันว่ะ
โอ
นี่
้
อันนี้ยังแบบอะไรก่อนนี่ถามเมื่อกี้นี่
ย
เน้นเน้น
นิฐานนิฐานว่าซั่น
เดียด
นี่อะไร
เออ
ฉานนี่ด่านเออ
เหรอนี่
บ่ได้ยินคำว่าการนิฐานจักบาท
อ
นิฐานนิฐานเตะอย่างเดียว้
ี โอ
เออ
ของแท้เลยนี่
โอ้จังหน่อยก็เริ่มออกสารแล้ว
แนวไหนเนาะบาดนี้เนาะ
ความรู้ใหม่นี่ดิ
รวมหนูไหม
อังกฤษเขาว่าอังกฤษอยู่บ่กิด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 อย่างเงี้ยแต่กิดอย่างเดียวอ่า
เออ
โอ้
เลบานอนอยู่ไสเออมันนอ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 นอย่างเดียวอุ้ยยังวะโอ้ยงงวะเออ
ย แล้วตนคนเบิ่งเด้
เออ
มาเลเซียอย่างเงี้ยแต่คำว่าเสียเสีย
เออ
มึงเสียไผกันแน่เออ
เอา
อืม
สุดท้ายล่ะเสียไทย
เออไทยแลนด์
ไทยเด้ไทยกับนี่แลนแลนแลน
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์อยู่พอปานนั้นล่ะเล่นน้องน้องนี่ฮอดอะหากินเสียนมึงเลย
คือเว้ย
กูเห็นว่าเออรัสเซียรัสเซียเสีย
เออเอารุดนี่นี่
เออ
มาเลยมาเลยเสีย
นี่นี่
เออ
มีแต่ไทยแลนด์ไทยแลนด์หันยองยองยองอยู่
เออ
เออ
สุดท้ายมึงไงยังแต่จะหัวปวดขา
เออ
อืม
นางจะโค้งเงาคือหมาตาย
เออ
เขานำท่านดิ
อืม
อ่าสองต่อสองคนน่ะอ่าสุด
เราอยู่ในรายการเดี่ยวไมโครโฟน
กูตกรอบละคุณบ่ อื้อ
หลาย
แค่นี้
เออ
เก่งเนาะว่าผู้เดียวก็ได้เนาะ
ก็คุย แมน
แหม ภูมิใจ
ภูมิใจ
อ่าสวดๆแน่
อีกเยอะ
อีเอาอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
โอ้ยจะได้ตบมือให้ไอ้ายเถอะ
เอา
เอา
ตบมือไปก็ไม่ประโยชน์
เพราะ
เออ
กระมวลเนาะ
ว่าอย่าง
เพราะว่าไอ้ายเป็นคนไหวผู้เดียว
เนาะ
อืม
เพราะว่าไอ้ายว่าตบมือของพวกเจ้าเด้
โอ
บ่ตบแล้วเนาะเจ้าเป็นเดียวไมโครโฟนอยู่ตบ
้
ก็โอ้ยบ่ได้เรียนมงคลมงคลอยู่ไสก็บ่มีสากกระเบือก็ยังยันเรือรบก็ยังบ่มี
เดอะสตา
อืม
เออที่ไอ้เว้านี่คือว่า
อืม
เออ
ไอ้เว้าให้ฟังซื่อๆเวลาจะพากเรือเอออืมมาจับมือจับตีน
อืมอืมเขาพากยังไงเขาพากยังเขาพากยังไง
ว่าจะ เอ้ยเอาเข้าไปมึงอยู่ไหนเอาเอาเอา
เออ เอ้า
แต่แม่ของเขายังโอ้ยตายห่าวัน
เออเออเออ
เออ
นี้จ้าฟุตบอลอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืมอืม
เออ
บางงานเตะบางนี้เตะผู้ขี่นี่สุดท้ายอ่ะ
อืม เออ
ไม่ได้เอลดีเลย
เจ้าของนั่งอยู่ซื่อ
อืม
ผากกันซื่อ
ซ่องอาจารย์ซัก
เออ
มาขามเปียกนะครับเนาะ
เออ
ครับ
ผู้เขาเรียนเขาเจ็บเอวสิตาย
อัน อยากผมอยากหู้หลังบ้านอาจารย์ซัก
ก็ก็ก็เลี้ยงเขาไปแล้วก็
กลุ่มใดที่เขามาเบิ่งคลิปนี่นะ
เออส่งให้ เออ
ผมอยาก
ส่งให้เบกกี้เออส่งให้สักสักสักจะยิงไว้
เราเราเข้าใจบอนะผมอยากรู้คอมเมนต์ได้เลยครับ
ตัดสินใจ
เออ
กูละนายซาดกูไม่อยากพลาด
ผม เราแบบเอา คนละเรื่องเดียวกันมาเว้าได้
อ่า อ่า
อีหลีสิว่าจังไดเนาะ
สายทางอย่างเช่าเลย
เออ
โอ้ย กูเมื่อยแล้วอันพวกปวดขี้นี่ละ
อืม
โอ้ยพญาแถนเลย
ว่าแหน่
ปอดพยาแจนอ่ะจิคว้าฝนดิพี่
เอา
เว้ย การขอฝนนั่นบ่ก็คือว่าการชะละล่างชะโลมให้ดินพื้นดินเปียก
อืม
อืม
มืออื่นกูจังสิบ่ได้หดหัวหดสวน
อืม
เออแผงโซลาร์เซลล์กูฟ้ามืดกับกูก็เปิดไว้ เออ
อืม
บาดทีนี้กูใส่น้ำมะปลาไอ้ไฟก็บ่ได้
เออ
อืม
กูก็ได้นั่งเสาเซยกูก็นั่งกินเหล้าเซยแล้วเว้ยมันยงหยังกับ
เออ
เดี๋ยว
กูเออกูนักเลงใส่ยางเกี่ยวหยังอ่ะ
เฮ้ย
เออความผิดกูอยู่ใส่ละกูบ่มีความผิด
อืม
เออเพราะกูเฮ็ดหยังบ่ได้
อืม
ยังสิให้กูเฮ็ดได้นั่นบ่เออไปกูจะได้ผู้สาวมานั่งเฮียงจักคนเด้
เฮ้ย
กูสิยอมมึงใส่ฮะ
เจ้าเจ้าต้องการความรักบ่เดี๋ยวนี้
บ่แม่นความ
อันที่เจ้าเว้ามาทั้งเบิดนี่
บ่แม่น
นั่น เจ้าจะมาเคียงข้างเฮ็ดหยัง
เคียงข้างนี่คือว่าเป็นหมู่กินเหล้า
โอ
อ๋อ้พอพอเว้าพอพอเมากันช่วงแล้วก็แยกทางกันไป
ขออนุญาตถามท่านบอส
เอา
บอสบอสของอีหยังของกกแต่เนาะ
กุกแต้
ครับ
บอสกกแต่ครับ
ครับให้เลา
นายห้างยังต๊อกกุกแต้
โอเคครับ
เอ่อในห้างเคยเคยมีครอบครัวมาแล้วหรือยัง
ยังครับ
ยังไม่เคยมี
แมน
ก็ถึงอยากได้มานั่งข้างๆ
แมนเคยเคย เคยมีผู้สาวอ่า
เนี่ย
เคยมีผู้สาวแต่บ่มันครอบครัวเด้
รุ่นเล่าเข้าวเดียวกัน
บ่ถึง
บ่ถึงเขาเป็นอ้ายหรือเขาเป็นเอื้อย
โอ้ย เป็นพ่อเขา
เป็นบ่เขา
เอาลูกจะบ่ได้ดี
รุ่นลูกทั้งนั้น
ไม่หยังเหยียด
ว่าให้เอาไอ้ขี่นาจะฟ้องไงอ่า
บ่อับอายเรื่องความรักโมเป็นหยังดิ
คือตัวตนของผู้ขานี่นะ
หนู
เอออายุอานามนี่ก็พ่อปานพระฤาษีอ่ายี่ห้าปี
บวชบวชมาจากปี
บวชมายี่ห้าปี
ลงหรือยังนี่ลงหรือยัง
ยี่ห้าพรรษา
บ่กินแต่บ่หุ่งตัวฤาษี
อ่า บัดที่นี่ลงมาเออมาเจอมิแต่อันโอ้ย ว่ามันจะของเสกออกมาสิบเจ็ดสิบแปดปี เออ
เออ
อันนี้
เอาจังซี่ซ่องอาอาจารย์ซักเนาะ
อ่า
ครับ
เอาเรือไปซ่องผมหน่อยเด้อ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิจงงานนะ
ฮอดแปดนาทีฮอดแปดนาทีไป
ยังยังยัง
เอาเอามึงแบ่งเอาสีแบ่งกันโลดเอา
โอ้แบ่งกันพร้อม
เออให้แบ่งกันคนละครึ่งเจ้าเออ
โอ้ย
เอาแบ่งคนละครึ่งเด้อ
อืม
ไอ้สิบ่เปรียบไผ
ไอ้สิบ่เอาเปรียบไผ
เออ
อายสิบ่เอาเปรียบไผ
บ่เอาเปรียบไผเฮ็ดธุรกิจอีหยังเดี๋ยวนี้
เราใจดีเด้
ไอ้บ่ได้เฮ็ดธุรกิจหยังเออ
เออเจ้าเจ้าคือ
อืม
สิ่งที่
สิเอาเปรียบผู้ใด
เอาบ่ได้เปรียบผู้ใดก็คือว่า <laughs> บ่อยากให้เจ้า
ผมขอถามเรื่องการบริหารกกแต่นะครับ
อ๋อบริหารก็แต่เอาถามมาครับ
เป็นเป็นได้ไหนครับ
เป็นแนวใดก็คือว่าเออ
แนวทางต่อไปคือเราเฮ็ดมาแล้วนี่ต่อไปอ้ายสิดำเนินไปแบบใด
อ๋อแนวทางต่อไป
ครับ
ก็คือว่า
การสิถ่ายซีรีส์สั้นบ่หรือเฮ็ดเพลงบ่หรือว่าสิถ่ายคลิป กิน เอ่อ ตีนงัวตีนหยังไปจั่งซี้บ่ครับ หรืออ้ายสิไปไปทางใดครับ
อันนี้มัน ผมตอบตรงๆเด้อมันสิผสมผสานกันไปเรื่อย
ครับ
อ่าแต่ละคลิปแต่อาจจะคลิปยาวคลิปสั้นอ่า
อืม
แต่ว่าเรื่องเพลงนี่เออก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าอืมวุฒิเอ่อวุฒิกาฬสินธุ์
โอ้ คือเนาะเว้าคืออีหลีเนาะ
อืม
วุฒิกาฬสินธุ์
แสดงว่าเราเป็นบอสอีหลีเดะนี่
ก็คือว่า เออวุฒิกาฬสินธุ์ก็ต้อง เออ เวลาฮ้องเพลงวุฒิกาฬสินธุ์ก็ต้องอ่าต้องผมอยู่อยู่ข้าง
อ
อ่า
อืมคันซั้นื
เวลา
ม
เขาบ่มีความมั่นใจบ่หรือจั่งใด
แม้เวลาไลฟ์สด ถ้าเธอหลงปุ๊บอืม
แสดงว่า แสดงว่าอาจารย์ยังต้องนี่บีบเราตลอดเลยแม่นบ่เฮ็ดหยังก็เลย
ก็ก็แมน
โอ้โฮ
ก็คือว่า เออ ต้อง ถ้าเราหลงปุ๊บ ก็คือกระตุ้นเราทันทีอืม
ปาดโธ่
กระตุ้นคือว่าใส่เสียงห้องอย่าง
ผู้ใดคือผู้จัดการครับ
ผมเนี่ย
อาจารย์ครับอ่า
เฮียปุ
เฮียเฮียปุ๊คือผู้จัดการกับเจลิน
อ่ากับเจลิน
เราเนี่ยเป็นนายห้าง
แมน
โอ้ อันนี้ อันนี้แน่นอนแม่นอีหลีแม่นบ่เจ้าจะตัวนะเพราะคนเบิ่งทั่วประเทศนะครับ
แมน แมนครับ ผมบริตัว เพราะว่าเขา
ชื่อค่ายอะไร
กกแต้สตูดิโอครับ
โอ้โห ผู้ใดห้างอยู่ใต้กกแต่นะผู้ใดห้างในในในรูปน่ะโปรไฟล์น่ะนะ
ผมครับ
โอ้รูป โอ้สมโพกเอารูปในห่างเนาะ
แมนครับลาคำว่ากกแต่กับมันผมอีก ผมต้องรับผิดชอบสูง
อันนี้
เออ
กระกระเทียมครับหอมแดงหลายเกินไปก็เลยสำลักอืม
อ่า
สำลักครับ
อย่าเฝ้าครับตอนในห่างเบา
อ่า ก็คือว่า เออ ทุกอย่างทุกอย่างเออคลิปอิหยังเอออันอิหยังทุกอย่างแต่ก็ผมรู้เฮียเออ
ครับ เปิดเผยได้บ่ครับรายรับรายจ่ายเราเปิดเผยได้บ่
ก็
ก็เราพออยู่ได้บ่นะ
ก็อยู่ได้ครับ ก็คือว่าทุกคน
อืม
อืมก็มี ไอ้ช่อง YouTube เป็นห้องเจ้าเจ้าของอยู่แล้ว
อืมเฮาบริหารบริหารเอง
แม่นมีมีผมผู้เดียวผม
ไผไผหนึ่งเขาให้กินทีมงานนี่
ก็ต่างคนต่างซอยกันครับ
อ๋อเมื่อกี้ผมเห็นในห้างหนึ่งเขากับใส่เขาซั่นดิ
ก็แม่นอยู่ก็คือว่าน้องนุ่งเขาบ่ทันก็เขาก็ต้องซอยเขา
โอ้ ส่วนเอาทุกอันเลยบ่นี่น้องนุ่งเนี่ย
แม่นครับ อ่า
ป๊าด
ถ้าเพิ่นบ่ทัน
ขอบคุณแทนน้องๆทีมงานครับผม
ครับ ถ้าเพิ่นบ่ทันผมก็ต้องเอาอ่า
โอ้ต้องเฮ็ดต้องดูแลอันนี้ก็
ต้องรู้ได้
อันนี้ก็บอสเฮ็ดเองบ่ครับอันนี้อื
แม่นครับ
ครับผมศักรินนะครับ
ม
แล้วพร้อมทีมงานนะครับกกแต้สตูดิโอแล้วพี่จิมมี่
สวัสดีครับ
จิมมี่พังโคนนะครับก็ร่าพี่น้องไปก่อนครับพ่อพ่อกันคลิปไอจิมมี่เด้ออยากอยากอยากฟังตัวพ่อกันได้คลิปนั่นเลย
ครับ ครับ มา มา
สวัสดีครับ
เมื่อเราไปไปช่องอาจารย์เมื่อแล้ว
อ้าวบ่โอเคครับ
ของผมจะสิเหลืออีกอย่างแล้วบ่ค่อยมีสาระของผมเนี่ยสาระอยู่นี่เบิดแล้ว
อ่า
ผมกับว่าย่างยังอาจารย์
อ่าครับ เอาจากไหนก็ขาดขาดเหลือเหลือเหลือกล่องสินแน่อยู่กะเดี๋ยวไปเมืองน้ำกันนะครับอ่าสำหรับที่นี่ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ